เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมยังมีอีกจุดหนึ่งเนี่ยนะครับที่จังหวัดตากเรารายงานกันไปวันก่อนเนี่ยนะครับว่ามีริมตลิ่ง
ค่ะ
ใกล้ๆกับสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองเนี่ยนะครับเกิดพังทลายลงไปเหมือนกันเนี่ยนะครับณเวลานี้ครับโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตากก็เข้าไปตรวจสอบนะครับและมีการประกาศเป็นพื้นที่อันตรายแล้วครับ นางสาวณัชชาบัวเขียววิศวกรโยธาชำนาญการสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดตากพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสายลวดทหารหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวร และผู้ประกอบการรับเหมาก่อสร้างลงพื้นที่นะครับช่วยกันตรวจสอบเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำเมยบริเวณใกล้สะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่สองที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากเนี่ยครับคุณผู้ชม โอ้โหสภาพเนี่ยนะฮะทรุดตัวพังเสียหายเป็นระยะทางยาวมากกว่าร้อยเมตรนะครับและดูแล้วมีแนวโน้มว่าอาจจะพังเสียหายเพิ่มเติมขึ้นมาอีก เบื้องต้นจากการไปตรวจสอบลักษณะพื้นที่เนี่ยนะครับพบว่าจุดนี้มีลักษณะเป็น แนวโค้งนะฮะของแม่น้ำเมยแม่น้ำเนี่ยมีลักษณะแคบไม่กว้างมากนักพอมีปริมาณน้ำมากกระแสน้ำจะไหลเชี่ยวกรากทีเดียวและมีลักษณะคล้ายกับน้ำวน ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้โครงสร้างเขื่อนป้องกันเนี่ยทรุดตัวพังเสียหายได้ อย่างไรก็ตามก็คงจะต้องมีการตรวจสอบโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งเรื่องของลักษณะมาตรฐานของการถมดินและโครงสร้างทั้งหมด แต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้จะต้องมีการติดป้ายประกาศกันพื้นที่เป็นเขตอันตรายซะก่อนห้ามประชาชนเข้าใกล้เพราะดูแล้ว คุณผู้ชมฮะสภาพดินเนี่ยค่อนข้างชุ่มน้ำทีเดียวเนี่ยนะครับชั้นล่างยังเป็นดินลูกรังปนทรายด้วยมีโอกาสจะพังทลายเพิ่มเติมได้ง่ายครับ ตอนนี้มีการประสานผู้รับเหมาก่อสร้างเข้าไปตรวจสอบคืนสภาพของเขื่อนป้องกันตลิ่งในเบื้องต้น ส่วนการก่อสร้างคาดว่าคงจะต้องมีการประเมินกันต่อครับ สำหรับเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำเมยจุดนี้นะครับเพิ่งจะสร้างเสร็จเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมานี่เองดังนั้น ใช้งานไปประมาณหกเดือน
ค่ะ
นะฮะแล้วก็อยู่ระหว่าง โชคดีฮะที่มันยังเป็นช่วงแรก เนื่องจากว่ามันอยู่ในช่วงของการรับประกันหลังการก่อสร้างเป็นเวลาสองปีนั่นหมายความว่าพอมันเกิดพังทลายแบบนี้คนสร้างก็ต้องรับผิดชอบในการมาดูแลซ่อมแซมครับ
อืม